กันสาธุชนมทตบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สี่ก่อนที่จะพูดเรื่องอื่นขอแจ้งให้ทราบว่ารายการนี้เป็นรายการหนีบาปคือปฏิบัติตนหนีนรกหนีเปรตหนีสุรกายนีสนัตว์สิทธิ์ฉเพื่อท่าทำตนเป็นคนขี้ขลาดไม่ยามต่อสู้กับนรก ไม่ยอมต่อสู้กับความเป็นเปรตไม่ยอมต่อสู้ความเป็นอสุรกายละสติิฉันมีรมต่อสู้ฝ่ายเดียวคืออย่างต่ำเป็นมนุษย์อย่างกลางนิดหน่อยเป็นเทวดาอย่างกลางสูงขึ้นไปหน่อยเป็นพรหมอย่างสูงสุดไปนิพพานเราต่อสู้กันแค่นี้ยอมแพ้นรกเปรตอสุรกายสติฉาน ทั้งนี้เพราะอะไรเพรา้ว่าถ้าไปอวดเก่งแกแกข้าความสุขของเราไม่มีมีทางเดียวคือคือว่าแกทําให้ลงนรกฝ่ายเดียวรวมความว่าการปฏิบัติในช่วงนี้เราปฏิบัติเพื่อหนีนรกกันการที่จะปฏิบัติหนีนรกมันมีได้หลายแบบหลายในการหนีน,นรกชั่วคราวนั้นไม่ดี ชาตินี้ไม่ลงนรกถ้าเกิดไปใหม่ชาติต่อไปลงนรกอันนี้ไม่ดีเราไม่เอาเอาประเภทไม่ลงนรกไม่เป็นเปรตไม่เป็นสุรกายไม่เป็นสัตว์ฉันตลอดการตลอดสมัยถ้าบังเอิญจะต้องเกิดขึ้นมาเมื่รไรเมื่อนั้นไม่ยอมลงอบายภูมิทั้งสี่แน่ การที่จะพ้นได้แน่น,นอนเขาต้องปฏิบัติตามก,กระแสคคาสอนสอนขององค์สมเด็จพระจินาวร์คือพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงแนะนําว่าถ้าต้องการไม่ลงนรกให้ตัดสังโยชน์ทั้งสามในการให้พ้นไปจากใจสังโยชน์ทั้งสามรนการก็คือหนึ่งสกายติฐิเอาอย่างเบื้องตน้นไม่ใช่อย่างกลางแนละอย่างปลาย เอาอย่างง่ายๆพระเป็นบทโคสุขอุปัสสโกคือนึกว่าเขานึกว่าจะต้องไม่ตายอนี้เราไม่เอาสก,กายะติฐิคิดว่าไม่ตายแต่ความจริงมันต้องตายเรามีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้จะต้องตายมันจะตายเมื่อไรเรายืนยันไม่ได้พร้อมไว้ว่าพอจะตายวันนี้สองวิจิกิจฉา สงสัยในความดีของพระพุทธเจา้าความมาธรรมของพระอริยสงฆ์อันนี้เราไม่เอาเราจะฝืนไม่ยอมรับรับถือความดีของพระพุทธเจ้าความดีขอามราธรรมคาสั่งสอนของพระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์ข้อที่สามศิลปตาปรามาดเขาถือสิงกระผุกระโผลเป็นสินหัวเต่าหกกระุบเข้ากรกบอกอันนี้เราไม่เอา เราจะยอมรับนับถือและปฏิสัตยบัตรสินได้ครบทุกข้อทุกประการแค่ว่ายกมีสินห้าเป็นต้นถ้าแถมคำบอสิบได้หน่อยจะมีความสุขมากองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าวกคลไม่ประมาทในชีวิตคิดว่ามันอาจจะตั้งตั้งตายวันนี้ไว้เสมอตั้งใจทำให้ดีคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ถ้าปฏิบัติตรงในสี่นี้ครบถ้วนทุกประการอย่างนี้ทุกคนปฏิบัติได้อย่างนี้จะตายในชาติไหนโอ้ตามคมาําว่าบบยภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นต้นไม่ไปแน่นอนอยิงนั้นขอสาว่าพระองค์สมเด็จพระชินนวรทุกท่านที่รับฟัองอยู่เวลานี้ขอได้โปรดถ้าต้องการไม่ลงนรกก็ปฏิบัติไม่ยาก ก็มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายตายคราวนี้หรือคราวไหนก็ตามเราไม่ยอมไปอบายภูมิยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเต็มใจและปัญญาตั้งใจรักษาสินหาห้ครบบทุนถ้ายะมมีความสุขจริงๆรักษากั้นบทสิบครบบทุนโดยจะมีความสุขมากเป็นคนสวยมาก ไปที่ไหนใครก็รักไปที่ไหนใครก็ชอบจะมีทั้งความสุขในชาตินี้และชาติหน้าก็เป็นการปฏิบัตินี้นะรกก็พูดกันไว้แค่นี้สำหรับวันนี้ก็จะพูดถึงอารมณ์คิดฟุง้งเมื่อตอนนี้สามพูดถึงฟุงฟ้งฟุ้งแล้วก็ลงนะรกเป็นการฟุ้งของคนดีคนดีฟุง้งลงนะรกไป คือปฏิบัติดีปฏิบัติตชอบพูดดีทำดีคิดดีมาตลอดเวลาแต่เป็นการบังเอิญอย่างยิ่งมาตอนปลายมาคิดไม่ดีนิดเดียวสิ่งก็ไม่ขดาดจะปรามาตในพระไตรสนาคมก็ไม่มีและมีความเคารพสามีเหมือไม่ดายังลงนรกไปได้วันนี้อาใหม่มาแก้ตัวกันใหม่ เมื่อตอนที่สามก็เรื่องเขาผู้หญิงย่องลงนรกเดี๋ยวเดียวเจ็ดวันหลังจากนั้นเธอก็ไปเกิดบนสวรรค์ชันดาวดินสถิวโลกให้ความดีมีมากความชั่วนิดหนึ่งก็ลงนรกนิดหนึ่งด้ความดีมีมากก็ไปเกิดเป็นนางฟ้าใช้เวลาม,มากวันนี้ก็มาคุยกับบรรดาญาโยมพุทธบริษัทแล้วตอนที่ตอนที่สี่นี่นะ อันนี้มันตอนที่สี่เมื่อคุยกันถึงว่าคนที่คิดฟุง้งคขาวอาคิดฟุ้งในนี้ที่เขาคิดดีคิดอยากเป็นนางฟ้าหรอคิดอยากเป็นเมียของเทวดากอล้วกันแต่ว่าท่านคนนี้ก็ทําดีเมื่อทําดีแล้วก็คิดดีคิดทางเดียวอยากจะเป็นเมียของเทวดาเอ ญาติโยมพุทธบริษัทที่นั่งอยู่นี่ที่เป็นสตรีเคยคิดบางไหมว่าอยากจะเป็นพัญญาของเทวดาคนใดคนหนึ่งทุกคนมองยิ้มยิ้มแล้วก็บอกว่าอยากจะไปนิพพานอย่าลืมว่าเวลาที่พูดเนี่ยไม่ใช่บันทึกเสียงอย่างเดียวยนั่งคุยกันคุยกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทแล้วก็มองดูเวลา ถ้าครบสามสิบนาทีก็สรุปนาทีเพราะว่าเวลาบันทึกเสียงจริงๆมันก็ไม่มีก็ต้องทำกันแบบนี้แหละก็คุยนกัไปคุยมาแต่จะคุยเร็วเกินไปอย่างคุยธรรมดานี่คนที่ก็ฟังเสียงทางวิทยุทางเทปจะฟังไม่รู้เรื่องก็ต้องพูดเป็นยังวะจากคนแบบนี้บุคคลคนนี้พระพุทธเจ้ารทรงยืนยัน ชื่อจริงๆก็ไม่รู้จักเหมือนกันรู้จักแต่ชื่อตามปฏิบทาของเธอคือการปฏิบัติของเธอแบบไหนเขาสมมติเท่แบบนั้นเขาให้ชื่อตามบาลีว่าปฏิปูชิกาซึ่งแปลเป็นใจความว่าหญิงบูชาผัวปฏินี่ก็แปลว่าผัวปูจชิกานี่แปลป่าการบูชา แปลตามบาลีว่าหญิงบูชาผัวเข้าใจว่าชื่อนี้พ่อแม่ไม่เคยตั้งมาตั้งเด็กเกิดไปแล้วตั้งชื่อ,อีนูเองชื่อว่าคนเป็นแม่เป็นหญิงบูชาผัวนะอันนี้ไม่ไมีอม่มี้เขาตั้งต้องตามตามสำัญลักษณ์ของเธอพิ่แสดงออก เนื้อความในบาลีเรื่องนี้ก็มีอยู่ว่าในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพะชนอยู่เวลานั้นก็มีสาวิกาพระองค์สมเด็จพระบรมครูคำว่าสาวิกาเนี่ยคือสาวกผู้หญิงสาวกผู้ชายก็เรียกว่าสาวอ่ะก็สาวกโกสาวกถ้าผู้หญิงก็สาวิกา คำว่าสาวกหรือสาวิกาก็าตามก็แปลว่าผู้รับฟังเหมือนกันอย่าลืมนะบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่นั่งในนี่โปรดทราบคำว่าสาวกที่ของพระพุทธเจ้าจะเป็นผู้หญิงก็าตามจะเป็นผู้ชายก็าตามคำว่าสาวกไม่แปลว่าผู้รับฟังพระพุทธเจ้าทรงตรตัดแล้วว่าอคาตาโรตถาคตา คาตถาคตาจะเป็น,นเพียงผู้บอกเท่านั้นบอกแล้วเธอจะทำตามหรือไม่ทำตามเป็นหน้าที่ของเธออันนี้เราทำยังไงสาวุกรับฟังแล้วก็ปฏิบัติตามผู้หญิงคนนี้ม,มีมีฐานะเป็นสาวิกาคือผู้รับฟังพระพุทธเจ้าเหมือนกันหลังจากเกิดมาแล้วอายุเท่าไร่บาลีบอกว่าเปล่าจำไม่ได้ อย่าโยงพุทธบริษัทที่นั่งฟังก็โงอย่าคิดว่าธรรมานี้เป็นผู้วิเศษที่โสมากเกินไปความจริงไม่มีอะไรวิเศษที่นำมาพูดนี่ก็นำมาด้วยความตามพระบาลีที่พระเจ้ทาทรงสอนมาพูดเท่านั้นไม่ใช่ความรู้ความสาม,มารถของตัวเองและบางครั้งบางคราวก็ไม่ใช่บางครั้งอาจจะเป็นมากครั้ง ก็จำไม่ได้ครบถ้วนอย่างเมืองพารานาสีตอนที่สามนึกไปออกก็ช่ฉยยคราวนี้ก็น,นึกไปออกว่าปฏิบุยิการนี่เกิดมาอย่ทาไรแต่งงานก็จําไม่ได้เหมือนกันในชาติก่อนโน้นเธอแต่งงานแล้วทําบุญอะไรไว้บ้างก็ไม่ทราบอีกเหมือนกันตายจากความเป็นคน ไปเกิดขึ้นไปเกิดเป็นพัญญาเขามาลาภาลีเทพบุตรมาลาพาลีเทพบุตรนท่านอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงในสวรรค์ชั้นดาวดึงเนี่เขามีอายุหนึ่งพันปีทิพย์อย่าลืมว่าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงนี่อายุพันปีทิพย,เย 1, ์เป็นอายุขไขแต่ว่าเทียบก,กับเมืองมนุษย์ร้อยปีของเราเป็นหนึ่งวันของดาวดึงสถิตบนโลก สามสิบวันเป็นหนึ่งเดือนยสิบสองเดือนเป็นหนึ่งปีของเขาวันของเขาหนะร้อยปีของเราเป็นหนึ่งวันแล้วก็เอาสามสิบคูณก็เป็นสามพันปีของเราเป็นหนึ่งวันขอโทษมันจะเลอะเทอะซะแล้วเอาร้อยปีของเราเป็นหนึ่งวันก็แล้วกันห้าสิบวันของเขาก็เท่ากับพันปี สามสิบันของเขาหนึ่งเดือนก็เท่าสามพันปีของเราแล้วก็สิบสองเดือนเป็นหนึ่งปีไม่ไกลวัดไปเถอะไม่กี่ปีมันก็ตามใจอันนี้ไม่รู้เรื่องก็รวมความว่าเธอถึงกําหนดที่จะต้องจุดติเคลื่อนจากความเป็นนางฟ้าอยู่ไม่ได้แล้วหมดบุญจะต้องลงมาเกิดเป็นมนุษย์วันนั้นก็เป็นการพอดี ที่ท่านมาลาพาลีเทพบุตรพาบริวารทั้งหมดแล้วพาพัลเมียไปเอาขอโทษพาพัญญาไปด้วยไปเที่ยวสวนนันทวันขณะที่ไปเที่ยวสวนนันทวันอย่นั้น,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 นพัญญาที่เป็นนางฟ้าถึงเวลาจดติก็จดติลงมาเกิดเพื่อตายจากความเป็นนางฟ้าลงมาเกิดเป็นลูกมนุษย์ วัลงมาเกิดเป็นลูกมน,นุษย์แล้วคลอดออกมาแล้วไม่ทราบว่ากี่ปีเป็นสาวแล้วไม่รู้าอายุเท่าไหร่จําไม่ได้ในบาลีตอนนี้เธอก็แต่งงานแต่ว่าในสมัยนั้นนิยมบอกกันว่าอายุสิบหกแต่งงานก็สมมติว่าเธออายุสิบหกแต่งงานแล้วกันตอนอายุต้องสมมติแล้วว่าจําไม่ได้ ถ้าจะวิ่งกับไปหาหนังสือเวลานี้ญาติโยมก็จะรำพันต่อมาเมื่อแต่งงานแล้วก็มีลูกอันนี้จำไม่ได้แน่นอนคิดว่าจะมีลูกประมาณห้าคนนี้วก็เธอก็อายุป,ประมาณห้าสิบปีเศษเศษนิดนิดห้าสิบปีหน่อยหน่อยไม่มาก ก็เข้าไปอยู่ในสำนักของ,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือพระเจ้ทาทรงตตดเวลาน,นั้นก็มีเมื่อฟังเทศจบเดียวก็ไม่ทรไปไปาบว่าเป็นพระโสดาบันหรือเปล่าบาลีก็มาได้บอกอีกฟังเทศจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจบเดียวก็มีความเลื่อมใสออกจกบ้านลาผัวลาลูกไปอยู่ในสำนักของพระพุทธเจ้า พอไปอยู่ในสมัคพระเจ้าปฏิบัติความดีใกล้พระสงฆ์ใกล้พระพุทธเจ้าอุดมไปด้วธรรมะก็เกิดมีอารมณ์อย่างหนึ่งที่เรียกว่าอนาอตีตังสิยานยานถอยหลังไปในอดีตก็ทราบตนเองว่าก่อนที่เราจะมาเกิดเป็นมนุษย์เราเป็นพัญญาของมาลาภาลีเทพบุตบทบนสวรรค์ชั้นดาวประเด็งสถตวโลก เวลานี้มาลาภาดีทบุตรซึ่งพาเรามาเที่ยวนในสวนนันทวันยังไม่กลับถึงที่ยังไม่กลับบ้านยังเที่ยวกันอยู่ที่สวนนันทวันเห็นม่าบรรดาเต็นพุทธบริษัทออกมาด้วยกันคนหนึ่งจุดติคือตายจากความเป็นนางฟ้าลงมาเกิดเป็นมนุษย์มีสาม,มีและมีบุตรดาอายุป่าก็ไปห้าสิบปีเศษไม่ทิด แต่ว่าบนสวรรค์ชั้นดาวดึิงสถิวโลกมาเที่ยวกันในสวนนันทวันยังไม่กลับก็เรียกว่ายังไม่เต็มวันเมนื่อนามีความรู้สึกอย่างนั้นื่อเคยเป็นพัญญาเข้ามาลาภาลีเที่พร,รุทเวลาทําบุญทุกอย่างเมื่อจบแล้วถึงอธิษฐานว่าขอบุญบารมีที่มาเป็นเรานี้จนบนบนบันดาลเมืม่อเวลาข้าเจ้าตายให้ไม่ได้เป็นพัน ไปเกิดในสนักสามีพูช้ชเฉยนะว่าเมื่อเขาไปเจ้าตายจากชาตินี้ไปแลกก็เกิดในสนักสามีที่บอกว่าถ้าคอยเกิดเป็นพัญญาก็ามาลาภาลีที่บําบัหน้าก็าจะมีเรื่องเรื่องที่มีก็คือว่าเรื่องเขาหาว่าบ้านนงก็มีความยลดัดบางเพียงว่าขอบุญบรารมีส่วนนี้ เนบรรดาเนี่ยเขาไปเจ้าไปเกิดในสนกของสามี <c oughs> บรรดาคนทั้งหลายและพระที่ฟังก็คิดว่าเธออยากจะกลับมาอยู่กับสามีใหม่กะสามีคนเดิมที่เป็นมนุษย์ตายไปแล้วอยากจะกลับมาอีกเขาใจว่าสามีคนมีเสน่ห์ดีมากทำบุญครั้งหลปัญญาอยากกลับมาเกิดอยู่ด้วยช่วยสามีที่เป็นมนุษย์มีความสุข ว่า่ออไม่หนูไม่หนูนี่มันตีจริงๆมีความรักเราแล้วเกินอยากจะกลับมาเป็นสัญญาเราใหม่ด้วยความจริงเวลานี้เธอแก่แล้วตัง้งห้าสิบเศษถ้าเอิญตายไปเวลานี้กลับมาเกิดใหม่เป็นสาววัยรุ่นอายุที่สองสามมาแต่งงานกับเราใหม่แล้วมันจะเก๋ก็ไปปัจจุบันนี้มากเธออาจจะคิดอย่าง,งนั้นเปล่าไม่ทราบ แต่ที่เป็นอย่างนี้ก็คนปากมากพูดไปเองอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้แกแล้วเนี่ยก็เ,เลยอยากมีเมียสาวเป็นของธรรมดาแล้วการปฏิบัติวัฏฏาก็พระในพระเธอเต็มใจทําทุกอย่างเวลาที่พระไปปฏิบัติจุดนี้ก็จับน้ใช้น้าชันปูอสนะทุกอย่างพระเสร็จก็ทํางานทุกอย่างเพื่อพระมีความสุข ระพุธเจ้าเทศก็ตั้งใจฟังพระปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนด้วยความเคารพ <c oughs> กำลังบุญมีมากด้ความจริงอยู่ใกล้องค์สมเด็จพระพุทธมีพระภาคก็น่าจะคิดว่าการตายคราวนี้อยากจะไปนิพพานแต่นางไม่เอาอย่างนั้นย่อมเป็นนึกว่าการตายคราวนี้ถ้าตายมันไรข้ขอไปเกิดในนักสามีแล้วก็เป็นความจริง <c oughs> หลังจากเธอตายมาอยุห้าสิบปีสีปีเศษหน่อยหน่อยตายจากคนปั๊บก็ไปเกิดมุสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลกตายถึงด่นไ่้ก็เป็นนางฟ้าสวยสดตามเดิมความจริงได้บุญเพิ่มใหม่อาจจะสวยกว่าเก่าก็ได้ก็อยู่กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อขึ้นไปแล้วก็เข้าไปหาสามี ไปหามาลาพาลีเทพบุตรท <c oughs> ่านมาลาพาลีเทพบุตรเห็นข้าวกระตกก็แปลกใจถามว่าพักกินนี้ดูก่อนน้องหญิงเออนี่ตั้งแต่เช้ายันเที่ยงเนี่ยเธอหายไปไหนนะฉันมองไม่เห็นเธอเลยตั้งแต่เช้ายันเที่ยงอ้อโหป้าก็ไปห้าสิบปีเศษโหยังคลำกลุกกักกุกกักที่ว่าเช้ายันเที่ยง นางฟ้าคือปฏิบูชิกาเขากลับเรียนให้ทราบว่าสามีค้าแต่นายคำว่าสามีนี่เขาไม่ได้แปลว่าผัวนะคำว่าผัวจริงๆตามภาษาบลีเรียกปฏิไอปอเป็ดตอเต่าสลีปอเป็ดก็่ปอปลาปอเป็ดไม่เปอปลาก็ตามปอก็แล้วกันแล้วก็ตอเต่าสลีปฏิตัวนี้เขาแปลว่าผัว แต่สามีนี <amour> pues sure no ่ก็แปลว่านายหรือเจ้าของอาจจะแปลอย่างอื่นอีกก็ได้แต่ธรรมาก็เรียนมันน้อยอึู่บาลีเธอถานเอาแต่านเทอว่าตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงจอหายไปไหนเธอก็กราบเรียนให้ทราบตามความเป็นจริงว่าความจริงตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงเนี่ยไม่ได้ไปไหน หมดบุญต้องจุตติคือตายใจความเป็นนางฟ้าไปเ,เ,เกิดเป็นมนุษย์มาลาพาลีที่บูถไดฟังก็บอกดิเธออย่าล้อฉันเล่นนะอะไรเธอจะไดเกิดเป็นมนุษย์ยังไงตั้งแต่เช้ายันเที่ยงโผล่กับมาใหม่ที่มันเป็นตามเป็นความจริงไปไม่ได้นางก็ยืนยันว่าจริงเจ้า ฉันจุติคือตายจริงๆจ,จากความเป็นนางฟ้าราะหมดบุญหลังจากนั้นก็ไปเกิดเป็นมนุษย์เป็นผู้หญิงแล้วก็แต่งงานมีลูกห้าคนโดยประม,มานจำบาลีไม่ได้นิยมจะไปเปิดภาษาบาลีอ่านนาบอกมันไม่ตรงหาพระโกโก็ไม่ได้โกกับจําไม่ได้ประมาณว่ามีลูกห้าคน อายุเนี่ห้าสิบปีเสษแน่คงเสษไม่มากแล้วหลังจากนั้นพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคคือพระพุทธเจ้าทําบุญกับท่านเวลาทําบุญอดีฐานเขาก็เกิดว่าตายจากความเป็นคนมาเกิดในสนักของท่านวันนี้เั่นตายจากความเป็นคนแล้วก็มาสูส่สมัะของท่านตามที่ตั้งจิตอธิษฐานไว้กับการทําบุญในองค์ศาสนากององค์สมเด็จพระจอมไตร มาลาพาลีเทพบุตรท่านเป็นเทวดาท่านมีร่างกายเป็นทิพย์ท่านมีรมใจเป็นทิพย์คนที่เป็นเทวดาได้ต้องมีความดีสองอย่างประจำใจคือหนึ่งฮีริความละอายต่ความชั่วอายความชั่วไม่ยอมทําไม่ยอมทําความชั่วต้องต่อหน้าคนและรับหนังคน ไม่ว่าในสถานที่ใดทั้งหมดขึ้นอเจ่าความชั่วไม่ทําโอตปะเกรงกลัวผลความชั่วใจผลเป็นทุกข์ในเมื่อคนจิตสะอาดแบบนั้นจิตใจก็เป็นทิพย์ร่างกายก็เป็นทิพยเมื่อปฏิภูยิกาพัญญาของท่านกล่าวอย่างนั้นท่านก็ใช้อารมณ์ไปทิพย์ตรวดูก็ทราบว่าเออจริงนะฉันก็เผลอไปนะไม่ได้สังเกตว่าเธอจะไปไหน ก็คิดว่ามีการดวดเริงบันเทิงใจสนุกสนานหรือมาหาฉันน่าแา่เช้าอย่างเที่ยงนี่เธอตายจากความเป็นเทวดาจริงๆไปเกิดเป็นคนเป็นมีภัรนาสามีมีบุตรที่ดาแล้วก็ตายกลับมาจริงๆท่านมาลาภาลีท่านผมก็ถามว่าเวลานี้มนุษย์มีอายุไขเท่าไหร่คําว่าอายุไขนี่หมายว่าอายุถึงที่สุด แต่คนอาจจะเกินที่สุดไปหน่อยก็ได้ตายตา่ำกว่าที่สุดก็ได้ครบที่สุดก็ดีก็ได้เกินก็ได้แต่ถือว่ามีความสาคัญในที่สุดของชีวิตถ้าว่ามีอายุไขัยเท่าไหร่ <c oughs> นั้นก็ตอบว่าเวลานี้อายุมนุษย์มีอายุไขร้อยปีเจ้าค่ะท่านถามว่าเธอไปเกิดนี่มีอายุเท่าไหร่ นายก็ตอบว่าฉันมีอายุห้าสิบปีเศษนิดๆเจ้าค่ะแต่วันนี้ห้าสิบปีเศษนิดๆที่นี่แค่เที่ยงวันเีาก็ถามว่ามนุษย์ทีอายุน้อยเท่านี้หรือท่านก็ดูท่านเปโตวดาเช่นานท่านมาลาพาลีเทพบุทท่านเปโตดาเช่นานลืมาอายุของมนุษย์ลืวมวันเดือนปีของมนุษย์สั้นเหลือเกิน นัยนก็ตอบว่ามีห้าสิบปีเศษที่เ็เที่ยงวันแต่ก็าถามว่ามนุษย์มันมีอายุน้อยอย่างนี้มีความไม่ประมาทเพื่อตั้งใจสร้างความดีและมีความประมาทชุมมากนายก็ตอบว่ามนุษย์ส่วนใหญ่มีความประมาทไม่ค่อยจะตั้งใจทำความดีคิดว่าชีวิตของตัวนี้จะไม่ตาย มาลาภาลีทีุ่มดพะฟังธานิัยก็สนุดใจ,จยอย่าง,งยงิ่งและในสุดเมืหมดวันเวลา,าก,ก็พากันกลับก็ไปสูุอิมานสำหรับในด้านเมืองมนุษย์บรรดาทนพุทธบริษัทบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายฟังคำของนางปฏิปูชิกาเมาื่อเสร็จในการฟังเทศเสร็จเการททำบุญก็ขออธิฐานว่าขออา บุญกุศลน,นี้จนโดนบรนดาให้ฉันไม่เกิดใตสนักของสามีของฉันเมื่อนางตายพระมีความรักเธอมากถึงบางองค์ที่เป็นปุตชนถึงก็ร้องไห้พระอริยเจ้าก็สลดใจเที่ยวความตายเป็นของธรรมดาเอเพืนดายเธอนิดนิด,นดที่เธอทำกิจด,ดีมากเลยแตจอดีมาก ต้องจากไปหาคนดีอย่างนี้เลยได้ยากหน่อยต่างคนต่างก็ไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสําหรับพระที่เป็นปุถุชนพระอริยเจ้าไม่สงสัยรู้เรื่องแล้วพระที่เป็นปุถุชนก็ไปเฝ้าองค์มสมเด็จพระบฏทีเจ้าถามมันนามปฏิบูริกาตายแล้วไปเกิดที่ไหน สมเด็จพระจอมใจก็บอกว่าไปเกิดตามความตามที่เธอต้องการเธอดีฐานว่าเขาไปเกิดในสมณะกองสามีเธอก็ไปเกิดในสมณะกองสามีพระผู้นั้นเที่ยงเวลาไปนิดหน่อยคิดว่าถ้าคนเข้าท้องเวลานี้ยังไม่มีความรู้สึกพอเวลาเรื่องล่วงไปทักสองสามเดือนก็ไปบ้านของสามีเขาในปฏิปชิกา ถามว่าผู้หญิงที่นี่มีใครตั้งครรภ์บ้างเมื่อเอินบ้านนั้นเวลานั้นยังไม่มีใครมีท้องยังไม่มีใครจะมีลกูกเขาตอบว่าไม่มีใครตั้งครรภ์เจ้าค่ะยิ่งกลับมหาหาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใหม่บอกเ่านบอกว่าเวลานี้นที่บ้านนั้นยังไม่มีใครตั้งครรภ์นับปฏิภุยิกายังไม่ได้เกิดแน่ สเส็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเท็นงมเด็ว่าพิก,กวเวดูกรพิสุทธิ์หลายไม่ใช่เธอต้องการเกิดในสนักสามีในความเป็นมนุษย์เธอปเป็นเมียของมาลาภาลีเทพบุตรก่อนจะมาเกิดเป็นมนุษย์นี่เวลานี้เธอไปเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวเทงสถิวโลกแล้วนี่แหละบรรดาแทานพระธบริษัทิคนที่เมียลงฟุ้งที่ฟุ้งในด้านดีก็มี ยังปฏิบัติการนี่พุ่ง,ขงเขาก็เกิดในสมนักของสามีถ้าอาะไรการพุ่งแบบน,นี้ถ้ายิา้กันไปก็แปอธิฐานบารมีนั่นเองอธิฐานบารมีก็ตั้งใจปักใจว่าขอทําบนโรสมิส่งไปที่นั่นเครื่องความประการตั้งใจได้คิดไว้และปักใจว่าที่ไหนได้ชอบใจที่ใดเมื่อคนตายแล้วเมื่อไรก็จะไปเกิดที่นั่นทันที เรื่องนี้นอกจากเรื่องของนางปฏิปยกาแล้วก็ยังมีเรื่องอื่นต่อไปพะบันดาานพุทธรบษัั้งหลายฟังเรื่องเบาๆในตอนที่ห้าเป็นตอนที่หกต่อไปสําหรับวันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้วบรรดาานพุทธรบษัทั้งหลายจาต้องลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์สมบูรณ์ผลจงมีแด่บรรดาานพุทธสาวนิกชนผู้เป็นสาวกองผู้เป็ปจิณณบรผู้รับฟังเวลานี้ทุกท่านสวัสดี